อุดา ทำไมพืชที่เราปลูกถึงเหี่ยวนะ เราก็รดน้ำทุกวันเลยนี่
นั่นสิ เราทำอะไรพลาดหรือเปล่า
อ้าว ต้นไม้เหี่ยวกันหมดเลยเหรอ
ใช่ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งที่เราก็ดูแลดีนี่
อาจจะเป็นเพราะว่าดินเปรี้ยวเลยมีความเป็นกรดสูง ปลูกไม่โต สวัสดีค่ะ คุณครู
หนูอยากขอยืมอุปกรณ์ตรวจค่า พี เอช ค่ะ
นักเรียนจะเอาไปทำอะไรครับ
พวกหนูจะเอาไปทดลอง โดยมีวัตถุประสงค์การทดลองดังนี้ หนึ่ง เพื่อศึกษาค่าความเป็นกรดเบสของดิน สอง เพื่อศึกษาการปรับปรุงคุณภาพของดิน โดยใช้ความรู้เรื่องกรดเบส
เป็นการทดลองที่ดีมากเลย จำได้ไหมที่คุณครูเคยสอนไว้
จำได้ค่ะ
จำได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครู
อุปกรณ์และสารเคมี วัสดุอุปกรณ์ ถังปฏิบัติการหนึ่งแผ่น ถาดเก้าสิบหกหลุมหนึ่งอัน พายพลาสติก แก้วเก็บดินตัวอย่าง ช้อนตักสาร หลอดดูดอิงปลายเล็กห้าอัน ปีเปตปริมาตรหนึ่งมิลลิลิตรหนึ่งอัน สารเคมี กรดเบส น้ำกลั่น น้ำดอกอัญชัน ผงกำมะถัน ปูนขาว หนึ่ง การศึกษาค่าความเป็นกรดเบสของดิน ขั้นตอนการทดลอง หนึ่ง ตักดินตัวอย่างจำนวนสามช้อน ใส่ในแก้วเตรียมสารละลาย สอง ใช้ปิเปตปริมาณหนึ่งมิลลิลิตร ดูดน้ำกลั่นจำนวนห้ามิลลิลิตร ใส่ในแก้วเตรียมสารละลาย แล้วใช้พายพลาสติกคนให้เข้ากัน จากนั้นตั้งทิ้งไว้ให้ตกตะกอน สาม ใช้หลอดดูดอิงปลายเล็กอันที่หนึ่ง ดูดสารละลายกรด แล้วนำมาหยดลงในถาดเก้าสิบหกหลุม ตั้งแต่หลุม เอ หนึ่ง ถึง เอ สิบเอ็ด ตามจำนวนหยดที่แสดงในตาราง สี่ ใช้หลอดดูดอิงปลายเล็กอันที่สอง ดูดสารละลายเบส แล้วนำมาหยดลงในถาดตั้งแต่หลุม เอ หนึ่ง ถึง เอ สิบเอ็ด ตามจำนวนหยดที่แสดงในตาราง ห้า ใช้หลอดดูดอิงปลายเล็กอันที่สาม ดูดน้ำที่ตกตะกอนแล้วมาหยดลงในถาดหลุม บี หนึ่ง และ บี สอง จำนวนหลุมละ ยี่สิบ หยด หก หยดน้ำดอกอัญชันลงในหลุมแต่ละแถว หลุมละ สอง หยด โดยเริ่มจากหลุม เอ หนึ่ง ถึง เอ สิบเอ็ด และ บี หนึ่ง ถึง บี สอง เจ็ด สังเกตสีที่เปลี่ยนไปของดินตัวอย่าง ผลการทดลองจากการสังเกตพบว่าหลุม บี หนึ่ง และ บี สอง มีสีที่ใกล้เคียงกับหลุม เอ เก้า แสดงว่าดินมีความเป็นเบส สอง ศึกษาการปรับปรุงคุณภาพของดิน โดยใช้ความรู้เรื่องกรดเบส ขั้นตอนการทดลอง หนึ่ง ตักดินตัวอย่างจำนวน สาม ช้อน ใส่ในแก้วเตรียมสารละลาย สอง ตักผงกำมะถันจำนวน หนึ่ง ช้อน ใส่ในแก้วเตรียมสารละลาย จากนั้นใช้พายพลาสติกคนให้เข้ากัน สาม ใช้ปิเปตปริมาตร หนึ่ง มิลลิลิตร ดูดน้ำกลั่นจำนวน ห้า มิลลิลิตร ใส่ในแก้วเตรียมสารละลาย แล้วใช้พายพลาสติกคนให้เข้ากัน จากนั้นตั้งทิ้งไว้ให้ตกตะกอน สี่ ใช้หลอดดูดอิงปลายเล็กอันที่สี่ ดูดน้ำที่ตกตะกอนแล้วมาหยดลงในถาดหลุม ซี หนึ่ง และ ซี สอง จำนวนหลุมละ ยี่สิบ หยด ห้า หยดน้ำดอกอัญชันลงในหลุมแต่ละแถว หลุมละ สอง หยด หลุม ซี หนึ่ง และ ซี สอง หก สังเกตสีที่เปลี่ยนไปของดินตัวอย่าง เจ็ด ทำซ้ำข้อ หนึ่งถึงหก อีกครั้ง แต่เปลี่ยนจากผงกำมะถันเป็นปูนขาวและหยดลงในช่อง ดี หนึ่ง และ ดี สอง ผลการทดลองจากการสังเกตพบว่าหลุม ซี หนึ่ง และ ซี สอง มีสีที่ใกล้เคียงกับหลุม เอ สี่ ทำให้ค่า pH ของดินลดลงและมีสภาพเป็นกรดมากขึ้นเมื่อเทียบกับหลุม บี หนึ่ง และ บี สอง เกิดจากการใส่กำมะถันธาตุลงในดิน ซึ่งจะเกิดปฏิกิริยาทางชีวภาพกับน้ำและแบคทีเรียในดินในการช่วยเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันเกิดเป็นกรดซัลฟิวรัส และกรดซัลฟิวรัสจะถูกออกซิไดซ์ต่อไปจนเกิดเป็นกรดซัลฟิวริก ซึ่งเป็นกรดแก่และจะลดค่า pH ของดินอย่างมาก และจากการสังเกตพบว่าหลุม ดี หนึ่ง และ ดี สอง มีสีที่ใกล้เคียงกับหลุม เอ สิบเอ็ด ทำให้ค่า pH ของดินเพิ่มขึ้นและมีสภาพเป็นเบสมากขึ้นเมื่อเทียบกับหลุม บี หนึ่ง และ บี สอง เกิดจากการทำปฏิกิริยาเคมี ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนไอออนบวกของไฮโดรเจนในดินกับไอออนแคลเซียมและแมกนีเซียม จากปูนขาวทำให้ค่า pH ของดินเพิ่มขึ้นและมีสภาพเป็นเบสมากขึ้น
เห็นไหม แค่เข้าใจเรื่องดิน ต้นไม้ก็โตขึ้นได้
ใช่ใช่ใช่เพราะวิทยาศาสตร์ทำให้ต้นไม้เติบโตและสวยงามได้ ดูสิดูสิ ดินดีมีชัย ปลูกอะไรก็โต